ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเศร้าๆครับ21ตค2568ครับ ขออนุญาตมารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับ เขามาได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ แต่ผมไปอัปเกรดครับไปทำเกรดอัปเกรดให้พร้อมใช้งาน มาเดินดูรอบๆกันครับ ตัวนี้เป็น nissan big m ฝาแดงครับ nissan big m ฝาแดง td27 ครับ เครื่อง 2007 ครับ ตัวสุดท้ายของ big M ครับ รถปี 40 นะครับ มีเล่ม พร้อมเอกสาร ชุดโอนครับ ของคนซื้อคนก่อนเด้อ โอ้ได้สวยเลยครับ ระบบไฟออกทุกหลอดนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว คันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็ค ไฟหนาครับ ซื้อไฟหนามาเปลี่ยนให้ไฟนอกไฟเลี้ยว นะครับเฮ็ดแต่ครับ ทำแตร บานเฮ็ดมือจับไหม ฟังนั่นครับนั่นทำมือจับฝั่งโน้นทำเบาะใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่ครับแอร์เย็นครับคันนี้ครับแอร์เจี๊ยบเลย นี่ครับนี่ชุดหลอดไฟที่ซื้อมาเปลี่ยนครับนั่นกับ ชุดแตรกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ เบาะเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แล้วก็เฮ็ดนี่นะครับนี่ หูลากจูงครับ เล็กล่างหนาซีหนาๆเลยครับนี่โอ้ยลากรถเกียวพี่น้อง <laughs> ลากรถเกียวลากเทรลเลอร์ ขนปาล์มนี่คักไปยังครับนี่มีที่ลากจูงให้เรียบร้อย ยิ่งตรงมาจากแคทซี่เลยครับนั่น ดูช่วงล่างนิดนึงหน่อย ช่วงล่างครับบูมีผุดามเด้อ นะครับมีสนิมตามการใช้งานครับรถปี 40 ครับ มาดูภายในนิดนึง ภายในสะอาดสะอาดนะครับเพราะว่ารถมันบริเก่าปานใดครับรถปี 40 เนี่ยก็ ประมาณอยู่นี่6 68 กับ 28 ปี รถ 28 ปีครับ แอร์ยังเย็นๆอยู่นะครับเนี่ยแอร์เย็นไฟออกทุกจุดดูภายใน เบาะกระปับได้ครับเนี่ย ภายในก็สะอาดสะอ้านใช้ได้อยู่เด้ เอาไปเขาให้เขาสวนครับ ทำพรบต่อทะเบียนได้ครับทะเบียนขาดปี 63ไปฟังเสียงนำกันครับบัดนี้ โอ้ยเบิ้งทุกซอกทุกมุมนี่แหละครับ มาฟังเสียงกัน เช็คระบบไฟด้วยกันไปด้วย สตาร์ทติดง่ายครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ครับ ได้พวงมาลัย power ด้วย เห็นบ่แต่ ดูระบบไฟนะครับ ไฟพาหมากติดนะครับคุณ ไฟพาหมากไฟหน้า ไปเดินไปดูระบบไฟด้วยกัน เห็นไหมครับ ไฟออกทุกจุดครับ เอาไปพร้อมใช้งานนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกอะไรเช็คมาหมดแล้วครับ เอาไปเช็คอยู่เกือบ2 อาทิตย์ครับเพิ่งมีเวลากลับมา รับกลับมาเมื่อวานนี่ครับนี่ลูกค้าเพิ่นอยากได้ไป ลากรถเกี่ยวว่าสั่นเห็นไหมครับไฟออกทุกจุดเด้อ โอ้นี่ละ เฮ็ดสีตัวนี้ไหมนี่ผมว่าสิแลมเลยครับฝาท้ายนี่ละนี่ <laughs> ส่วนอื่นดีหมดครับกระบะก็ถือว่าสวยเด้ กระบะเหล็กครับนั่น เห็นพื้นเลย สวยใช้ได้อยู่นะครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นเดี๋ยวลองเปิดแอร์ให้เบิ่งก่อน เนี่ย แอร์มาแล้วครับได้ยินเสียงแอร์ป่ะ ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับแอร์ ซื้อน้ำยามาล้างเรียบร้อยครับ ปิดครับ ติดเครื่องเสียงใส่ไปลากรถเกี่ยวเย็นสวยๆทางในนี่ เครื่องได้ตัวแรงนะครับตัวนี้เนี่ยลากรถเกี่ยวหมอครับเครื่อง 2007 ครับ 2007 85 แรงม้า อาจจะเป็น85ครับ <laughs> รุ่นประหยัดน้ำมันสูตรฮอตสูตรนะครับเนี่ยฝาแดงมันครับ นะ โอเคนะครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุมทุกคนครับสวัสดีครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ถ้าพลาดผมจะไปทำเป็นต่อเป็นรถลากครับ สวัสดีครับ รถไถกันย่างหลายคันอยู่ด้วยครับว่านสยามล้วนๆ